นะครับ ต่อไปจะเป็นการออกใบแจ้งหนี้สำหรับบริการนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดมาที่ใบแจ้งหนี้บริการครับ กดเครื่องหมายติ๊กกดเครื่องหมายบวกครับ ระบบนะครับ ก็จะคลิกมาแวตนอกแวตในนะครับเลือกวันที่ครับ sales order ไม่มีเพิ่มสินค้านะครับ เราทำการสแกนบาร์โค้ดครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลมานะครับ ว่ามีมาเท่าไหร่ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนจำนวนชิ้นได้ว่า เป็นอย่างไรนะครับ เลือกบริษัทนะครับที่เราจะออกใบแจ้งหนี้ให้เขานะครับ ทั้งหมดนะครับ ครับ ถ้ากดเครื่องหมายนี้ก็คือไม่มีรายการมัดจำนะครับ ไม่มีรายการมัดจำก็ตรวจข้อสอบข้อมูลเบื้องต้นอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ครับ เติมนะครับ 15 วันนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็สามารถกดเครื่องหมายติ๊กถูกด้านบนขวามือ มุมขวามือด้านบนได้เลยครับ เท่านี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลและออกใบแจ้งหนี้บริการให้นะครับ